สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมมีสินค้ามานำเสนอคือ ขนมไพ่ครับ
เชิญคุณเล่นสิครับ
อะไรครับ
อ้าวก็ผมได้ยินคุณบ่นว่าอยากจะเล่นไพ่ไม่ใช่หรือครับ
โอ้โหครับไม่ใช่ไพ่นี้ครับโอ้โหครับ
แหมสงสัยจะเป็นไพ่นี้ใช่ไหมครับ
แม่
ใช่ไหมครับ
คุณครับ
ครับ
ขนมครับขนมไพ่ครับไม่ใช่ไพ่ครับคุณผู้ชมดูนะครับขนมไพ่นะครับไม่ใช่ไพ่ครับ ขนมไพ่ที่แท้จริงมันต้องคือขนมอันนี้ครับนี่ครับขนมอันนี้
เออขนมไพ่อย่างนี้ก็บอกมาสิโอ้หลอกให้ผมคิดไปอย่างอื่นโอ้คุณนี่
แหมก็คุณไม่ถามผมนะครับผมจะตอบได้ไหมครับว่าไม่ใช่ไพ่แบบนี้ครับมันคือขนมไพ่ครับ
อืม อืม แล้วมันมีรสชาติยังไงครับเนี่ย
อ๋อคุณอยากรู้ลองเลยครับ
อ๋อครับครับครับ
ตาม สบายเลยครับ
อ่าฮะครับ
ข้อควรระวังของมันนะครับมันมีเยอะเลยครับ ระวังนะครับถ้าคุณกินแบบรีบร้อน กินแบบไม่สนใจอะไรกินแบบใครแย่งคุณหรือแบบคุณกลัวใครแย่งนะครับ แล้วมันจะเป็นแบบ <coughs> นั่นไงครับเป็นแบบนี้แหละครับ ครับ แหม รีบกินเนี่ยแหละครับปัญหาของมันครับแหม
เฮ้ยไม่บอกว่าอย่ารีบกินโอ้ คุณนี่
ก็คุณไม่ถามผมเลย
อ๋อ
ผมกำลังจะบอกข้อควรระวังของมัน
โอ้ถ้าผมติดคอตายใครรับผิดชอบครับ
แหมอ๋อคุณติดขอตายไหมครับนู่นเลยครับเดี๋ยวผมจองศาลาวัดไว้ให้ครับ
โอ้ครับ
โอเคครับงั้นโฆษณานี้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ